กระดูกคอเสื่อมแล้วขับมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่า ขับไปนานๆแล้วรู้สึกปวดร้าว อันนี้คือจริงๆขับได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าเวลาที่เรามีกระดูกคอเสื่อมอยู่แล้วเนี่ย การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะมีแรงกระแทก จะทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงแขนได้ง่ายกว่าปกติ แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่บางทีเราอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในส่วนของถนน พื้นผิวถนนที่ขรุขระเนี่ยก็จะทำให้มีแรงกระแทกมากกว่า ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดอาการปวดเนี่ยมีได้มากกว่า ท่าทางในการขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีผลเหมือนกันค่ะ คือจะให้ดีเนี่ยอยากจะให้ตัวคอแล้วก็หลังอยู่ในแนวตรงเดียวกันนะคะ แล้วก็เลี่ยงการโน้มตัวหรือว่าการจับแฮนด์ที่สูงเกินไป หรือว่าการเงยหน้าบิดเอี้ยวที่อยู่ในระยะเวลานานๆ หรือว่าการขี่ติดต่อกันในท่านี้นานๆ ก็จะทำให้ปวดได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะต้องมีการแวะพักเพื่อที่จะให้ลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อบริเวณช่วงต้นคอแล้วก็บ่า ก็จะช่วยลดอาการปวดตึงลงไปได้ค่ะ